ที่26 ตุลาป่ะคิดว่า
น่าจะก่อนวันเกิดเหตุสักไม่เกิน1 วันครับในรอยของร่องรอยของการรบกวนพื้นดินครับ
ก็ชัดเจนนะ
เราวิเคราะห์ว่าวางวันที่8
มาแต่เรามามันนั่นวันที่26
วางวันที่8 เพราะว่า ครับใช่วางวันที่8 แน่นอนเพราะว่าเราเข้าดูวันที่ 6
เพราะนั้น อันนี้ก็มันก็
ครับ
ผิด
ใช่ครับ
ข้อปฏิบัติ
ผิดแน่นอน
แต่ตรง สามเรียจะเข้ามาข้างในระหว่างเขาสองเขาที่หุบเขาที่มันช่องตะมันห้วยตะมัน ตรงนี้มันเลยจะจุดที่เรา เมื่อวานที่เราเป็นก็อยู่ด้านในอยู่ในล็อก ช่องขานไม้ที่ท่านเห็นเป็นปูน